สวัสดีครับ วันนี้หลังเลิกงานเดี๋ยวน้าเล็กพามา เลาะชม การหาเห็ดหน่อยนะดูว่า จะเจอไหม เนี่ยโซนที่น้าเล็กเคยเจอเห็ดผึ้งเนี่ยเดี๋ยวไปดูกัน นี่ฮะโซนนี้น้าเล็ก เจอบ่อยๆนะ เจอแล้วดอกใหญ่ๆด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน เห็นไหมเห็นอะไรฮะ เห็นไหมสีส้มๆนะ สีส้มๆอยู่ใต้พงหญ้า เขาละเขาละไหนดูสิแหวกดูหน่อยแหวกดูหน่อย โอ้โห ดอกงามมากเห็นไหม สวยจริงๆสุดยอดเลย โอ้โห เด็ดแล้วเด็ดเลยแบบนี้ นี่ฮะ สวยมาก แทบไม่อยากเก็บเลยแบบนี้ นะ แต่ว่ายังไงก็ต้องเก็บละ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆนี่อ่ะ นี่ ดูฮะสีของเขานี่สวยมาก อร่อยนะเนี่ย เดี๋ยวอีกดอกหนึ่ง นี่ฮะ แม่ อยู่มาถึงมือน้าเล็กสีแบบสวย สวยจริงๆเนี่ย แล้วมาตรงนี้เห็นไหมนี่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  โอ้ยนี่ ดอกสวยๆอีกดอกหนึ่ง นี่ฮะงามมาก โอ้โห โอ้โหนี่มาเจออีกดอกหนึ่งเนี่ย น่าจะเป็นเห็ดโคนนะเนี่ย นะดูฮะดอกแข็งๆเนี่ย เดี๋ยวน้าเล็กลองโกยดูว่า ถ้ามันมีรากแสดงว่าเป็นเห็ดโคน ถ้าไม่มีรากก็เป็นเห็ดพิษ โอ้ มีรากมีราก เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดโคน เดี๋ยว ต้อง แซะเอาเพื่อที่จะให้ได้ เนี่ย นี่ฮะเห็ดโคนของแท้เลยเนี่ย นี่แหละเขาเรียกว่าเห็ดโคนมันจะมีโคนลงไปในดินนะ นี่ เห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกนะ โอ้โหเนี่ย เจออีกดอกนะ อันนี้เห็ดผึ้งนะ นี่สวยๆเลย นี่เห็นแวบๆอีกดอกหนึ่งนี่เนี่ย นี่ก็เห็ด ผึ้ง เนี่ยดอกสวยๆ โอ้โห มาเจอตรงนี้ดอกสวยๆเลยเห็นไหมเนี่ย ดอกใหญ่ๆเลย งามมาก รออะไรฮะ สอยสิครับ ค่อยๆสอย นี่ สอยมาเลย นี่ เห็นไหมอันนั้นดอกเล็กเอาไว้ นี่นี่นี่ตรงนี้มี สอยมาเลย โอ้โหกำลังงามเลย ดอกงามๆนี่เห็นไหม มาสรุปผลกันหน่อยนี่ได้ดอกใหญ่ๆเนี่ยน้าเล็กจะเอาไปทำเชื้อนะไปทำ เชื้อลงใน ที่นาเรานะ กลับบ้านสุรินทร์ว่าจะเอาเนี่ยเรากลับไปทำ เชื้อเห็ดนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ